สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมันนี้สภาพมาให้กะเพราค่ะเมนูมันนี้เป็นอาหารไทยง่ายๆค่ะพี่น้องจะพามาพาผัดกะเพราหอย แครงนะคะพี่น้องหอยแครงที่เขาแกะแล้วเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้องอย่าสืบแบบนั้นมากค่ะนะคะก็จะมีพริกก็มีพริกกับกระเทียมแค่นั้นค่ะใบกะเพราสดๆจากต้นค่ะแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะใส่ให้มีเนื้อมีหนังมีผักขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องของมันหน่อยจนใจผู้แบ่งค่ะกินเขาหลายคนต้องเอาผักใส่ลงไปนำ นะคะพี่น้องเอาละค่ะก่อนอื่นค่ะเราผัดกระเทียมกับพริกให้เหลืองหอมเลยค่ะ นะคะกระเทียมกับตำบละเอียดเลยพี่น้องตั้งใจว่าจะเอาข้อหยาบๆนะคะแต่ว่าอันนี้มันบ่หยาบหรอคะคือบ่ละเอียดอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้จะผัดสูตรนี้นะคะพี่น้องเพราะว่าหอยเขาลวกมาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็เลยจะผัดสูตรที่ พี่น้องเมื่อกี้เจ้านายโทรเขามาค่ะผัดกะเพราของเย้าเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนใครค่ะพี่น้องเย้าจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะใส่บักถั่วฝักยาวลงไปก่อนเพราะว่าหอยนะคะหอยแครงนี่เขาลวกมาแล้วต้มมาแล้วเย้าก็เลยสีบอ เอ่อบอใส่ทันทีค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันจะเหนียวแล้วจะหดค่ะตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย นะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้า นี่ค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ถ้าเป็นหอยสดๆที่เขาแกะเลยนะคะพี่น้องต้องผัดหอยก่อนด้วยค่ะอันนี้เขาบอกไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้เย่า ซื้อแบบเขาลวกมาแล้วนะคะลวกแกะมาเสร็จสับแล้วก็เลยจะผัดเครื่องปรุงต่างๆก่อนแล้วค่อยใส่หอย แครงลงไป ส่วนหอยแครงที่เขาจะลวกมาแล้วค่ะย่าก็ยังมาลวกอีกรอบนึงได้พี่น้องเอาน้ำหอนราดที่สุดเลยล่ะค่ะเพราะว่าให้มันสะอาดได้นิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อกี้จะเติมน้ำลงไปนะคะหลังจากนั้นใส่หอยลงไปเลย ชิมรสดูนิดนึงค่ะ อืมโอเคเลยค่ะพี่น้อง มีความนัวความยังละค่ะก็ค่อนข้างสิเผ็ดนะคะปากแล้วสกินได้บ่เนาะค่ะพี่น้องใส่ซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงไงแล้วหมักเค็มๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่ใบกะเพราลงไปเลย เตามันบ่แห้งนะคะพี่น้องแห้งไหนสักนิ <coughs> ถ้าเตาแห้งๆโอ้ผัดมวนผัดง่ายค่ะ กระทะหนักเขย่าบ่ได้ นะคะ นี่ค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะผัดกะเพราหอยแครงลวกนะคะพี่น้องเฮ็ดง่ายค่ะคลิปบ่ยากหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่าหอยแครงเขาก็ลวกเขาก็จกหัวให้เฮาแล้วค่ะพี่น้องเขาแค่มาปรุงปรุงรสแค่นั้นก็เอาอยู่นะคะนะคะพี่น้องมาหาในยอดเอาใส่จานให้เบิ่งค่ะผัดกะเพราหอยแครงง่ายๆแต่อร่อยค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะผัดกะเพราหอยแครงเมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะพี่น้องนะคะลองเฮ็ดลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากลงเนื้อค่ะหอยแครงอันนี้ค่ะพี่น้องเยอะซื้อแบบที่เขา แกะหัวแล้วลวกให้เฮาแล้วนะคะพี่น้องนะคะก็เลยซื้อมาลองผัดดูค่ะทั้งซื้อเป็นหัวเป็น ทั้งเปลือกทั้งหยังค่ะพี่น้องค่อนข้างซื้อแพงนะคะจานนี้ก็สไลด์โลเติบอยู่ได้ค่ะพี่น้องเยอะก็เลยเลือกที่จะซื้อแบบที่เขาต้มแล้วเรียบร้อยค่ะเราก็เอามาต้มผ่านน้ำร้อนอีกน้อยนึงค่ะเอามาลวกน้ำร้อนนะคะพี่น้องค่ะเชื้อโรคให้มันสะอาดในจักนิดนึงค่ะแล้วค่อยมาผัดใส่ใบกะเพราใส่บักถั่วฝักยาวใส่บักพริกกระเทียมนะคะปรุงรสหอมๆแซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะ เอ่ออันนี้ก็บ่ได้เหนียวปานใดนะคะพี่น้องเพราะว่าย่อบ่ได้ลวกโดนเกินไปแล้วค่ะแล้วก็วิธีการผัดเดี๋ยวก็ปรุงเครื่องก่อนเรียบร้อยผัดถั่วฝักยาวแล้วค่อยใส่หอยลงไปนะคะมันก็เลยบ่เหนียวบ่หยังค่ะแซ่บนะคะรสชาติจะออกเค็มนัวน้อยๆค่ะพี่น้องนะคะตามสไตล์เย้าล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะผัดกะเพราหอยแครงง่ายๆแต่อร่อยค่ะ